สวัสดีครับวันนี้เรามานำเสนอสูตรหวย สิบหน่วยบนตัวเดียวนะครับสูตรนี้ถูกมาแล้วสิ่งวัดซ้อนนะครับ วิธีคิดก็ง่ายๆนะครับนำ ผลออก ของหลักแสนนะครับ งวดที่ผ่านมานะครับมาบวกด้วย หลักหมื่นย้อนหลังสองงวดนะครับ เริ่มถูกตั้งแต่งวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกหกนะครับ หลักแสน ของงวดที่ผ่านมา คือเลขเก้านะฮะ ไปบวกหลักหมื่นย้อนหลังสองงวดก็คือเลขสอง เก้าบวกสองได้หนึ่งนะฮะเลขที่ออกคือเก้าห้าหนึ่งไปถูกหลักหน่วยนะครับตามที่ไฮไลท์ไว้นะครับ แล้วงวดวันที่สิบหกพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกหกนะครับหลักแสนงวดที่แล้วคือเลขเจ็ดนะครับไปบวกหลักหมื่นย้อนหลังสองสองงวดก็คือเลขสามนะเจ็ดบวกสามได้ศูนย์นะฮะเลขที่ออกคือเก้าเก้าศูนย์ถูกหลักหน่วยอีกแล้วนะครับ แล้วก็งวดวันที่หนึ่งธันวา สองพันห้าร้อยหกหกนะครับ หลักแสนคือเลขห้านะครับไปบวกหลักหมื่นย้อนหลังสองงวดก็คือเลขสี่ ห้าบวกสี่ได้เก้านะเลขที่ออกคือศูนย์เก้าเจ็ดอันนี้งวดนี้จะถูก หลักสิบนะครับแล้วก็ สิบหกธันวาสองห้าหกหกนะครับ หลักแสนก็คือเลขสองไปบวกหลักหมื่นย้อนหลังสองงวดก็คือเลขห้านะห้าบวกสองก็ได้เจ็ด เลขที่ออกคือเจ็ดห้าเจ็ดก็ไปถูก หลัก หน่วยนะครับ แล้วเราก็มาคิดว่าหน้าเลยแล้วกันนะครับก็คือวันที่สามสิบธันวาสองห้าหกหกนะครับหลักแสน งวดที่แล้วก็คือเลขสามนะฮะไป บวกหลักหมื่นย้อนหลังสองงวดก็คือเลขห้านะฮะห้าบวกสามก็ได้แปดนะฮะได้ผลลัพธ์ เป็น เลขสิบหน่วยบนตัวเดียวประจำวันที่สามสิบธันวาสองห้าหกหกก็คือเลขแปดนะครับ โอเคครับผม ขอบคุณที่รับชมจนจบโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ ขอทุกคนที่มาดูคลิปนี้ถูกหวยแล้วทรัพย์วันนี้กันทุกคนครับสวัสดีครับ